กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่รายการนายช่างเลือกครับและสำหรับเครื่องมือช่างในวันนี้นะครับที่ผมจะนำมารีวิวก็จะเป็นแคมป์มิเตอร์นะครับหรือเพื่อนๆบางท่านอาจจะเรียกว่าแอมมิเตอร์ครับเป็นเครื่องมืออีกหนึ่งชิ้นนะครับในการวัดกระแสไฟครับและสำหรับเครื่องที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นของ UNI-T ครับเป็นรุ่น UT สองศูนย์สาม Plus ครับและสำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับผมก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับหลังจากที่เพื่อนๆแกะออกจากกล่องนะครับเพื่อนๆก็จะเจอถุงผ้าแบบนี้ครับถุงผ้านี้นะครับผมเดาว่าน่าจะกันน้ำได้ในระดับหนึ่งครับพอเราเปิดถุงผ้าออกมาด้านในนะครับเราก็จะเจอตัวคลิปแอมหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีสายไฟที่เขาแถมมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่มือสำหรับในการใช้งานอีกหนึ่งชิ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเครื่องกันบ้างนะครับสำหรับตัวเครื่องก็จะเป็นสีแดงตัดดำนะครับสีสันเนี่ยถือว่าสวยงามเลยครับแล้วก็การเก็บงานจากการผลิตนะครับเท่าที่ผมได้สัมผัสเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับเก็บงานได้เรียบร้อยเลยทีเดียวครับส่วนตำแหน่งของปุ่มในการเปลี่ยนย่านการใช้งานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับและด้านบนของตัวเครื่องก็จะเป็นส่วนของปากคีบนะครับเพื่อนๆสามารถใช้นิ้วชี้ในการกดปากคีบออกมาแบบนี้ได้นะครับและในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มสีเหลืองๆตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม select ครับสำหรับในการเลือกย่านย่อยอีกทีหนึ่งครับด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่มมาให้เราอีกสามปุ่มนะครับมีจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ครับแล้วก็จะมีช่องสำหรับในการเสียบสายไฟอีกสองช่องครับ และในส่วนของย่านการใช้งานนะครับผมจะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกเลยก็จะใช้งานร่วมกับปากคีบด้านบนตรงนี้นะครับและอีกหนึ่งส่วนนะครับเราจะใช้งานร่วมกับสายไฟที่เขาแถมมาให้ครับและสำหรับย่านที่เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบย่านนะครับและทั้งหมดนะครับก็จะเป็นแบบ auto range ครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องปรับค่าใดๆแล้วนะครับและปุ่มที่อยู่ทางด้านล่างทั้งสามปุ่มนะครับปุ่มแรกเลยจะเป็นปุ่ม Set Zero ครับเป็นปุ่มตั้งค่าให้เป็นศูนย์นะครับเพื่อความแม่นยำในการวัดครับปุ่มที่สองก็จะเป็นปุ่ม Min Max นะครับเป็นปุ่มสำหรับในการวัดค่าที่น้อยที่สุดและมากที่สุดครับและสำหรับในปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับในการล็อกหน้าจอเพื่อนำออกมาอ่านค่าด้านนอกนะครับแล้วก็ยังเป็นปุ่มสำหรับในการเปิดไฟหน้าจอด้วยครับ เดี๋ยวเราลองไปดูการสาธิตการใช้งานเจ้าเครื่องนี้กันทีละย่านเลยนะครับว่าแต่ละย่านใช้งานยังไงและทำอะไรได้บ้างครับ สำหรับในย่านแรกนะครับก็จะเป็นย่านการวัดโวลต์ของกระแสสลับนะครับหรือว่ากระแสไฟบ้านของเราปกตินี่แหละครับและย่านนี้นะครับเราจะต้องใช้งานร่วมกับสายไฟที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ และสำหรับในการเสียบสายไฟเพื่อใช้งานนะครับสายสีดำเสียบเข้ากับช่องสีดำนะครับสายสีแดงเสียบเข้ากับช่องสีแดงครับ เพียงเท่านี้นะครับตัวเครื่องของเราก็ถือว่าพร้อมที่จะทำการวัดเรียบร้อยแล้วครับให้เพื่อนๆนำสายไฟทั้งสองด้านนะครับเสียบเข้ากับปลั๊กไฟของเราแบบนี้ได้เลยครับ เราสามารถที่จะกดล็อกหน้าจอนะครับเพื่อนำออกมาอ่านค่าด้านนอกได้ด้วยนะครับอาจจะเป็นการวัดในพื้นที่แคบนะครับหรือว่าในพื้นที่ที่เราไม่สามารถอ่านค่าได้ก็ล็อกหน้าจอมาอ่านด้านนอกแบบนี้นะครับพออ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการปลดล็อกหน้าจอเพื่อทำการวัดต่อไปได้ครับและสำหรับในย่านนี้นะครับยังมีย่านย่อยอยู่ด้านในอีกหนึ่งย่านนะครับให้เพื่อนๆกดที่ปุ่ม select นะครับเพื่อเป็นการเลือกย่านย่อยด้านในครับย่านนี้เราจะไม่ใช้งานสายนะครับให้เพื่อนๆถอดสายออกเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะครับ พอเพื่อนๆกดที่ปุ่ม select นะครับก็จะเปลี่ยนมาอยู่ในย่านของการวัดเฮิร์ตซ์นะครับหรือว่าวัดคลื่นความถี่ของกระแสไฟนั่นเองครับในย่านนี้นะครับเพื่อนๆใช้ปากคีบจ่อเข้าไปที่ปลั๊กแบบนี้นะครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะวัดคลื่นความถี่ของกระแสไฟของเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับและสำหรับไฟบ้านทั่วไปนะครับจะมีความถี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับอันนี้ก็ถือว่าวัดได้ตรงพอสมควรเลยนะครับ และสำหรับในย่านที่สองนะครับย่านนี้จะเป็นย่านการวัดโวลต์ของกระแสตรงนะครับและสำหรับในย่านนี้นะครับเราก็จะใช้งานร่วมกับสายที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับสมมุตินะครับว่าผมจะทำการวัดว่าแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับมีกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับให้เพื่อนๆนำสายทั้งสองด้านจิ้มเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้เลยนะครับเครื่องก็จะทำการวัดให้เราแบบอัตโนมัติครับ มาสู่ในย่านที่สามนะครับสำหรับในย่านนี้จะมีทั้งหมดสี่ย่านย่อยด้านในนะครับจะมีย่านวัดไดโอดนะครับย่านวัดความต้านทานแล้วก็ย่านวัดคาปาซิเตอร์ครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นย่านวัดแบบเปล่งเสียงครับและทั้งหมดสี่ย่านนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้แค่เพียงย่านวัดคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็ย่านวัดแบบเปล่งเสียงครับและเดี๋ยวผมจะสาธิตย่านวัดแบบเปล่งเสียงให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับและสำหรับทั้งสี่ย่านนี้นะครับเวลาที่เราใช้งานเราจะต้องใช้งานร่วมกับสายที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับย่านวัดแบบเปล่งเสียงนะครับหากเพื่อนๆนำสายทั้งสองเส้นมาแตะกันนะครับจะเปล่งเสียงออกมาแบบนี้ครับ และสมมุติว่าผมจะทำการวัดนะครับว่าสายไฟเส้นนี้มีการขัดในอยู่หรือเปล่านะครับให้เพื่อนๆนำสายเส้นหนึ่งนะครับมาแตะที่สายไฟด้านหนึ่งแบบนี้ครับแล้วก็นำสายอีกเส้นหนึ่งนะครับมาแตะที่สายไฟอีกด้านหนึ่งครับถ้าเปล่งเสียงออกมาแบบนี้นะครับแสดงว่าสายไฟของเราไม่ขาดครับ และสำหรับในการวัดค่า capacitor หรือว่า capacitance นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกที่ปุ่ม select นะครับให้ปรับไปอยู่ในย่านของการวัดค่า capacitor นะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับก็จะเป็น capacitor นะครับหรือว่า cap ของพัดลมนั่นเองนะครับผมจะลองทำการวัดค่าดูนะครับว่าเจ้า cap ตัวนี้ยังมีค่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับ และเท่าที่ผมวัดได้นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า ครับแต่ว่าเจ้า cap ตัวนี้จะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟารัดนะครับแสดงว่าเจ้า cap ตัวนี้ไม่สามารถใช้งานได้แล้วครับ และมาสู่ในย่านต่อไปนะครับสำหรับในย่านนี้นะครับก็จะเป็นย่านในการวัดเฮิร์ตซ์นะครับหรือว่าคลื่นความถี่เหมือนกันครับแต่ว่าย่านนี้เราจะใช้ร่วมกับสายไฟนะครับเพื่อนๆแค่นำสายไฟนะครับไปเจาะเอาไว้ที่ปลั๊กแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะวัดคลื่นความถี่ของกระแสไฟได้เหมือนกันครับ มาสู่ในย่านต่อไปนะครับเป็นย่านในการวัดแอมป์ครับสำหรับในย่านนี้นะครับก็จะเป็นจุดเด่นของเจ้าเครื่องนี้เลยนะครับเพื่อนๆปรับมาที่ย่านนี้แล้วนะครับเพื่อนๆจะต้องถอดสายไฟออกให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานครับ สมมุตินะครับว่าผมจะทำการวัดว่าสว่านตัวนี้นะครับกินกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้จะเป็นกระแส เอ ซี นะครับย่านนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกเป็น เอ ซี หรือว่า ดี ซี ก็ได้ครับเพียงแค่กดที่ปุ่ม select นะครับก็จะเป็น เอ ซี แล้วนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนำปากคีบของตัวเครื่องนะครับไปคีบเอาไว้ที่สายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับเราคีบเอาไว้เพียงเส้นเดียวเท่านั้นนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะวัดได้แล้วนะครับว่าเจ้าสว่านตัวนี้กินแอมป์อยู่ที่เท่าไหร่ครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปตัดแหล่งจ่ายนะครับแล้วก็มาต่ออนุกรมเพื่อวัดแอมป์ครับอันนี้จะเป็นการวัดแบบง่ายๆนะครับเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ครับ แต่สำหรับในย่านต่อไปนะครับก็จะเป็นย่านในการวัดแอมป์เหมือนกันครับแต่ว่าย่านนี้นะครับสามารถวัดได้สูงสุดถึงสี่ร้อยแอมป์นะครับย่านก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถวัดได้สูงสุดไม่เกินสี่สิบแอมป์ครับถ้าเกิดวัดเกินสี่สิบแอมป์นะครับจะต้องปรับมาที่ย่านนี้ครับและสำหรับในย่านสุดท้ายนะครับก็จะเป็นย่าน เอ็น ซี วี ครับในย่านนี้นะครับเราก็จะเก็บเอาไว้วัดว่าสายไฟของเราขาดในหรือเปล่านะครับหรือว่าสายไฟเส้นนี้มีไฟอยู่หรือเปล่าครับและสำหรับในการใช้งานย่านนี้นะครับเพื่อนๆควรที่จะถอดสายไฟออกจากตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการทำงานครับและสมมตินะครับว่าผมจะทำการตรวจเช็คว่าสายไฟเส้นนี้มีไฟอยู่หรือเปล่านะครับเพียงแค่ให้เพื่อนๆนำปากคีบเข้าไปใกล้ๆสายไฟแบบนี้นะครับถ้ามีไฟกระพริบแบบนี้นะครับแล้วมีเสียงแสดงขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าสายไฟเส้นนี้มีไฟครับ และเพื่อนๆยังสามารถใช้ย่านนี้ในการตรวจเช็คสายไฟขาดในได้ด้วยนะครับโดยที่เราจะทำการตรวจเช็คไล่ไปแบบนี้นะครับหากว่าจุดไหนที่ไม่มีไฟกระพริบนะครับหรือว่าไม่มีเสียงแล้วเนี่ยแสดงว่าจุดนั้นไม่มีไฟนะครับตั้งแต่จุดนั้นไปนะครับแสดงว่ามีการขาดในอยู่ครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมชอบเกี่ยวกับย่านนี้นะครับคือเราสามารถที่จะหาสายไฟที่อยู่ในกำแพงได้ด้วยครับผมจะสมมุติว่ากระดาษใบนี้เป็นกำแพงที่ปิดบังสายไฟอยู่นะครับเราจะมองไม่เห็นสายไฟนะครับเราสามารถที่จะใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับในการตามหาตำแหน่งของสายไฟที่อยู่ในกำแพงนะครับหรือว่าสายไฟที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยครับ เรามาสรุปกันในช่วงของท้ายคลิปวิดีโอนะครับสำหรับเจ้าแอมมิเตอร์หรือว่าแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับและผมเองก็ได้ซื้อมาใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับจากประสบการณ์การใช้งานนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวครับแต่ถ้าถามผมนะครับในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถ้าเพื่อนๆที่ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ฟังก์ชันในการวัดแอมป์นะครับอันนี้ผมถือว่าไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เขาจะเด่นไปในเรื่องของการวัดแอมป์นะครับหากว่าเพื่อนๆจะซื้อมาใช้ในงาน ดี ไอ วาย ทั่วไปนะครับผมแนะนำให้เป็นมัลติมิเตอร์ตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมีราคาเพียงแค่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้ผมก็ถือว่ามีย่านในการวัดที่ครบเลยนะครับแล้วก็เป็นย่านแบบ auto range ด้วยครับมือใหม่เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายเหมือนกันครับแต่ว่ามีราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเจ้าแคมมิเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปครับแต่ละเครื่องนะครับก็จะมีหน้าที่มีการทำงานที่แตกต่างกันครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานของเพื่อนๆด้วยนะครับและผมเองก็หวังว่าในคลิปวิดีโอนี้น่าจะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนำไปประกอบการตัดสินใจก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อเครื่องมือช่างแต่ละชิ้นครับและสุดท้ายนี้นะครับที่ผมไม่มีสินค้าใดๆจำหน่ายนะครับในคลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นครับผมซื้อมาใช้งานเองนะครับแล้วก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันครับหากเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันไว้ครับจะได้มีการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับและวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขกับงาน ดี ไอ วาย ครับสวัสดีครับ